สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะ ไปแกล้งพี่ปูกันให้พี่ปูกินพริกแบบ แบบไม่ให้ออกอาการนะครับ กินพริกเดี๋ยวผมจะมีพริกให้เลือกอยู่ สองสองอย่างก็คือพริกหนุ่มกับพริกเผา เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพี่ปูเขาจะออกอาการไหม กับกฎเหล็กที่บอกว่าให้เขากินแล้ว ห้ามอ้าปาก ห้ามกลืนให้อมค้างไว้งั้นแหละ เดี๋ยวไปดูสีหน้าของพี่ปูกันว่า มันจะ ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับพริก พริกพริกชี้ฟ้านี่คือเป็นพริก ที่เผ็ดระดับโอ้ห้าดาวเลยจะบอกให้ เดี๋ยวผมเผาก่อน เผาเผาเผาให้มัน ไหม้แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ ย่างพริก ชี้ฟ้าเสร็จกันไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะไปบ้านพี่ปูกัน เดี๋ยวจะให้พี่ปูกิน ไปนะครับ ตามกันไปเลยนะครับ นี่แหละเพื่อนๆดูดูดู <laughs> พริกพริกที่ผมเผานะครับผม ซึ่งจากปกติแล้วถ้าเผาแบบนี้แล้วมันจะเผ็ดขึ้นกว่าเดิมเป็นสองเท่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือพริกพริกหนุ่ม เดี๋ยวผมจะให้เลือกกินแบบ แบบนี้หรือว่าแบบนี้ก็คือความเผ็ดมันก็ ไม่ต่างกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน พี่พี่พี่ปูอยู่นั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป ปู ปู ปู
อืม
เดินเดินเดิน
อืม
มีอะไรให้เล่น
อะไรอ่ะ
มีก็แล้วกันนะ
อะไรอ่ะว่ามาเลย
จะเล่นหรือไม่เล่น
เล่น
แต่มีข้อแม้นะ
อืมข้อแม้อะไรอ่ะ
ห้ามออกอาการ
ได้สบายชิว
โอเคนะ สบายจริงๆนะ
ๆจริง ว่ามา
โอ้ จัดไปจัดไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้โอเคโอเค
โอเคนะโอเคจริงนะ
อือหือ จริง ดูหน้าตาเลยโอเค สู้อยู่แล้วสู้ไม่ถอย
เออเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ และนี่ก็คือ สิ่งที่ท้าประลองกันวันนี้
โอ้โหโอ้โห
นี่ก็คือจะให้กินเลือกเอาว่าจะเอาแบบ แบบว่าแบบพี่หนุ่มหรือว่าพริก
อือฮึ
แห้ง
อือฮึ
แต่มีข้อแม้ว่า
ว่า
ห้าม กลืน
อือฮึ
ห้ามอ้าปาก
ได้
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็อมค้างไว้อย่างเดียว
ชิวๆสบาย
และห้ามออกอาการ โอเคนะ
ได้ชิวๆสบายโอเค
มาลองดูลองดูมา
มา นี่นะจะเลือกให้ดู
อ่า
สองแบบเลยนะสองอย่างไง
อ่าฮะ
เอามา
เอาเอา เอา เคี้ยวให้ละเอียดอย่ากลืนนะ เอาอมไว้อมไว้ <laughs> อมไว้อย่าดิ้นปากอมไว้อย่างเดียว ห้ามดิ้นปากอมไว้ <laughs> เดี๋ยว
อืม
ปากอย่าดิ้นอมอย่างเดียวอม เออนั่นแหละนั่นแหละ ห้ามออกอาการ
อืมอืม
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวหน้ามันจะหน้ายี่สิบยี่สิบเลยถ้าถึงยี่สิบได้ให้อาปาก
อืม อืมอืม
หนึ่ง
อืม
สอง
อืม
สาม
อืม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ไม่ไหวแล้ว
สิบ
กูไม่ไหวแล้ว ไอ้ห่า มือเท่าไว้มือเท่าไว้ โอ้โห
มันยังไงมันยังไง
ฮะ โอ้ย บอกไม่ถูกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวช้าช้าช้าพูดเราพูดดิมันมันยังไง
ก็บอกไม่ถูกไง โอ้โห อืมอืม อืม อือหืออยากมึงลองบ้าง เนี่ยมึงทำเนี่ยดู
วันนี้เราแกล้งนะไม่ใช่เองแกล้งเรา
เฮ้ยเราไม่ยอมเราจะยอมได้ยังไง
อะไรวะเนี่ย
ดู ดูปากเราเลยนะ เราไม่ยอมเดี๋ยวเราจะให้ จะให้เองลองลองดู
เอาจริงเนี่ย
ดูเจ๊โอ้ดูหน้าเนี่ยไม่จริงเลยไงเนี่ย มามามา
โอ้ยเอาจริงนะเนี่ย
จริงจริงอันนี้จริง โอ้โห
โอ้ยโดนโดนจนได้ไม่น่าแกล้งเลย
มามา
แต่แต่ขอขอเม็ดเดียวนะหรือว่าเหมือนกันเลย
สองสองเหมือนกัน <laughs> ไม่ยอมเหมือนกันไม่ยอม
ไม่หล่นแน่ เดี๋ยวขอทำใจก่อน โอเค อืม เมื่อกี้กติกายังไงนะ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็ห้ามกลืนแล้วก็ห้ามอ้าปาก
โอ้ย โอ้ยไม่น่าแกล้งเลย
เป็นไงเป็นไง
อื้อหือ
อ่าเป็นไง ตอนนี้ยังไม่ออกกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวรอแล้วรอ เอ้ยชิวชิว
อืม อืม
ชิวใช่ไหม
อืม
ไอ้รู้
อืม
ว่ามันจะเป็นยังไงก็รู้เดี๋ยว
อืม อืมอืม
เอ้ยช่วยไอ้ยา
อื ม
อือหือเดี๋ยว เฮะ ดูดู ตอนนี้มันยังไม่ออกนะ ตอนนี้มันยังไม่ออกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงรอแล้วรอ อือหืออือหือ อือหือ
อืม
เป็นไงเป็นไง
อืม อืม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โหดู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 ทำดูทำเออเป็นไงเป็นไง
อืม
นั่นไง
พอแล้วพอแล้ว
ท้าท้าคนอื่นแล้วเป็นไง
น้ำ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 ไปไหนน้ำ
ไม่มี น้ำไม่มีไง ไม่มี บอกว่าท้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 าคนอื่นแล้วเป็นยังไง
ดูดูดูปากดูปาก ไม่ต้องทานรีบเลยนะ
โอ้โห อ่าเอ้ย
น้ำไปไหนน้ำน้ำ
อือ
โอ้ย
ว่าแล้วท้าคนอื่นเป็นไง ตอนนี้เข้าตัวเองแล้วเป็นไง รู้สึกดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอให้ใจก่อน ตอนแรกนี่มัน มัน มันไม่เผ็ดนะ แต่เลยมาสัก ระยะหนึ่ง ลิ้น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 ผมไหม้นะครับ
ดู ดูหน้าตาหน้าตาหน้าตาออกเลย
ขี้ดาเปล่า
หน้าตาหน้าตา อะไรของมึงวะ จะเอาอะไรอีก
ตกตอน
แค่นี้ไม่พอเหรอ
ตอนจบสายชิว
มาแล้ว
โอเคนะครับเพื่อน คลิปนี้ก็ คงมีไปเท่านี้แหละแต่ขอแนะนำให้กับน้องๆที่ดูอยู่ก็อย่าไปเลียนแบบนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายต่อ ร่างกายได้นะครับผมเพราะว่ามันเผ็ดมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับไปปิ๊กด้วยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละสวัสดีครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบายปิ๊ก